สบายดีสวัสดีค่ะสาวลราอยู่ในฝรั่งเศสสบายดีพ่อเม่พี่น้องบสุคนเดอ้อเมื่อนีพากันมาบึงรถยี่ห้อเคนอร์นเป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสลดการเริ่มต้นแต่สิบหกพันขึ้นไปอยู่ที่จักจักน้อยกะ สิบปลายพันถ้าจักไงกะซิยูสิบเจ็ดสิบแปดพันขึ้นไปจนฮอดสามสิบปลายพันกะแห่งจักไงแห่งนั้นหลายแห่งแพงไปหลายสําหรับคนเงินบโหราณเขากะบึงอยู่ราคาสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดพันนี่ล่ะมือนีิกามาเบึงสะกอนกะยังโ่ได้เอาเธอดอกค่อยๆเบึงไปค่อยๆเบึงโบ,งบใจฮอน มันสิมีรถมือสองนำอยู่ในบริษัทนี่รถมือสองกระจัดอยู่ระดับดีกระจัดอยู่ระดับดีที่เขาแลนบ่หลายกิโลเมตรเขาสีว่าเรื่องว่าเออแลนจากกิโลจังสินะรถที่เบิงกาตัวนี้เป็นรถใหม่ตัวนี้เป็นรถใหม,ม่มันมีโซนรถรถใหม่และมีโซนรถมือสอง รถมือสองก็เป็นรถมือสองเกียร์ดีแต่ตัวนี้นี่ตัวนี้รถหม่เลยตัวนี้ตัวนี้ใหม่เลยการาคาตัวนี้กสัสยูเซาไปาพันออโลสักสองสักสามพันออโลขึ้นไปตัวตัวนี้คันใหญ่กะกะแพงตัวนี้สแปดพันขึ้นสแปดพันอโล มีหลายรูปแบบโซนมือสองเขาไว้บนมือสองโซนโซนตัวหม่เขาก็ไระไวยโซนหม่เลยยี่ห้อน,นี้เป็นยี่ห้อของฝรั่งเศสโดยเฉพาะแต่กะคนนิยมหลายอะไรกับโบเพลงเพราะอะไรมันเป็นของอะไรของฝรั่งเศสเองเอาสิพาสมรหลดเดอร์เป็นยังไงรอบนี้กับพาสมซื้อ ยังบบเอาเอือสิพาสมไปขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปกระสันกระสับนี่เนาะสิปลอยหสมโหลดไปเรื่อยๆเ,เด้อคลิปหนาพ่อกันไหมสมคลิปไปเรื่อยๆบ๊ายบาย